วันไหว้ครูปีนี้มาตกแต่งใบงานแบบง่ายๆมินิมอล โดยใช้แค่ปากกาเจลสีก็สวยแบบมงลงได้ เราจะใช้ปากกาเจลสีควอนตัมดอลลี่ไดจิ สีสวยน้ำหมึกสูตรพิเศษกันน้ำมีทั้งหมด 10 สีเลยนะ เราจะมาเริ่มจากวาดดอกเข็มกันก่อน โดยเราจะใช้สี red และสีแอปริคอตและสี lime ในการวาด ใช้สี red วาดเป็นกลีบสี่แฉก และใช้สีแอปริคอตในการเติมเฉดลงไป เราก็จะได้ดอกเข็ม1ดอก แล้ววาดเพิ่มเยอะๆ ให้เป็นช่อเลย และก็ใช้สี lime ในการวาดใบต่างๆ ต่อกันเลย เราจะวาดดอกมะเขือโดยใช้สี grape สีคัสตาร์ด ใช้สี grape วาดเป็นกลีบ6แฉก และใช้สีคัสตาร์ดในการวาดเกสร แค่นี้เราก็จะได้ดอกมะเขือแล้ว สุดท้ายจะวาดหญ้าแพรก ใช้สี lime วาดก้านและใบหญ้าแพรก ใช้สีคัสตาร์ดวาดใบอีกเฉดสี ให้สวยมากขึ้นก็จะได้หญ้าแพรกแล้ว ทีนี้เราก็มาตกแต่งใบงาน ก็จะได้ใบงานวันไหว้ครูในแบบมินิมอลสวยๆแล้ว ลองไปทำตามกันดูนะ รับรองมงลงแน่นอน